หลังจากที่เรารู้ผลของศึกยูโรปาลีกซึ่งก็เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่เอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์ถ้วยนี้ไปครองได้สำเร็จแล้วก็ได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะครับแต่รู้หรือไม่ครับว่าในทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีนักเตะคนหนึ่งซึ่งไม่ค่อยถูกโฉลกกับรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปนะครับเขาลงเล่นฟุตบอลยุโรปรอบชิงชนะเลิศมาแล้วถึงสามครั้งสามคราแล้วก็พ่ายแพ้ทั้งหมดนักเตะคนนั้นก็คืออังเดโอนาน่านั่นเองนะครับซึ่งเมื่อคืนเขาก็ไม่สามารถเซฟลูกยิงของเบรนแนนจอห์นสันได้นะครับทำให้ทีมเสียประตูแล้วก็เป็นประตูชัยให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้นะครับโอนาน่านั้นต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่สามซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในศึกยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ซึ่งโอนาน่าในเวลานั้นเนี่ยเล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต้นสังกัดเก่านะครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับต้นสังกัดปัจจุบันของเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนั้นคุมทีมโดยโชเซ่มูรินโญ่ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับครั้งที่สองเนี่ยเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งตอนนั้นอังเดโอนาน่าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานในอิตาลีนะครับก่อนที่เขาจะย้ายมาแมนยูไนเต็ดเกมนั้นเนี่ยโอนาน่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนทำให้เตะตาเอริกเทนฮากเลยทีเดียวแต่สุดท้ายทีมของเขาก็พ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับก็คือยูโรปาลีกที่เพิ่งเตะไปเมื่อคืนนี้โอนาน่าลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยอยู่อันดับที่สิบหกและสิบเจ็ดในตารางพรีเมียร์ลีกต้องการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ในฤดูกาลหน้านะครับแต่โอนาน่าก็ต้องผิดหวังอีกครั้งเมื่อแมนยูไนเต็ดของเขาพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่โชคร้ายกับรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปจริงๆสำหรับอังเดโอนาน่า